ថ្ងៃគេមានអីដាក់ដាក់ចូលមក
อ่าเจ้าก็ดูแต่น้องโจรตัวเนาะ
អេមានអីចូលទេ
คุณ
ยางหกสิบทับเก้าสิบนะครับเจ้าของบอกว่าอ้วนไปนิดหนึ่ง แล้วช่างจะจัดให้นะครับ ให้มันเหมาะสมกับรถเลย เอาเอาขึ้นมา คอยดูว่าจะเอาตัวไหนให้ ข้างหน้าหกสิบทับเก้าสิบใช่ไหม
โอเค
อ่านะครับคันที่สองก็ได้ลองนะครับใส่ยาง โอ้กินมือสันจบ นะครับสำหรับซุปเปอร์ครับ ทางร้านจะจัดห้าสิบทับเจ็ดสิบครับ ห้าสิบทับเจ็ดสิบ สิบเจ็ดให้นะครับด้านหน้า สำหรับด้านหลังก็ไว้บรรทุก นิดหน่อยไว้รับน้ำหนักสักหน่อยนะครับ จัดห้าสิบทับเก้าสิบนะครับ ห้าสิบทับเก้าสิบ สิบเจ็ด ใหญ่กว่าข้างหน้านิดหนึ่งครับอ่า พร้อมยางในนะครับ ก็จะพับได้ วันนี้ดำเนินงานโดย ช่างบุญหอนะครับ
อ๋อ
อะไรแหละ
ฮะ
อะไร
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมันเห็นนะ
เห็นอะไร
ฮะ
เห็นอะไร
โอ้ ไอ้อะไรนะ
เห็นเรียบร้อยนะ
ไม่ใช่
ไปเจ้าของมาดูคันนี้หน่อยครับแม่ว่าเป็นยังไงบ้างมานี่ ไอ้หนุ่ม
នេះយ៉ាងមកពី
ดีที่ เป็นไงตา
เป็นยังไงครับพอดีไหม
พอดีครับพอดี
ไม่เล็กหรอกเนาะ
นี่แค่ละปีนึง
อาบุญหอใส่ นะครับช่างบุญหอกำลังประกอบนะครับ ติดตั้งเสร็จคอยดูว่ามันจะสวยงามนะครับ ขนาดไหน เจ้าของ จะบอกว่าเล็กหรือใหญ่นะครับโปรดคอยติดตามชม ส่วนส่วนคันนี้นะครับ
ชื่อไหนจะได้เรื่องหนึ่ง
มาตะทึง
อันนี้อันนี้วงล้อคันไหนครับนี่
อ๋อบิลลี่อาร์ครับ
<laughs> อ๋อวิลลีอาร์หรือเบลอาร์ใช่ไหมอ๋อ
บิลอาร์ครับไม่ครับ
เอาแล้ว เอาแล้วผมเห็นอันนี้สีน้ำเงินนะครับเพราะอะไรนี่ของคันไหนนี่ อันนี้
บิลอาร์นะครับ
เอาทำไมอย่างนั้นล่ะ
ก็เจ้าของชอบชอบทั้งสองครับ
อ๋อชอบสองสี
เลือกไม่ถูก
ครับ เลือกไม่ถูกครับ
ก็เลยน้ำเงินกับแดง
ครับ
โอ้ อย่างนี้ก็มีด้วยนะครับเจ้าของตัดสินใจไม่ได้เลยเอาแดงหนึ่งน้ำเงินหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
ชอบทั้งสองสีครับ
อืม ก็ถือว่าสวยนะครับ
ครับไฮไลท์ไฮไลท์ครับ
ไฮไลท์ครับ <laughs> ไหนเจ้าของอยู่ไหน
ชอบชอบทั้งไม่หลวงไม่น้อย
อันนี้โอ้ยเจ้าของอยู่ตรงนี้เอง
ตับไม่ได้เลยยาวทำไมทิ้งก็ตับไม่ได้
อ่านึกว่าอยู่ไกลอยู่ตรงนี้เองเจ้าของ เราอุตส่าห์พูดเดิมเนาะ
ถ้าเมียดู YouTube อยู่นะครับบอกบอกว่าหัวโลกนะครับพูดเล่นครับ
อ่าจากยางที่ว่าใหญ่นะครับอันนี้ก็ เปลี่ยนมาเป็นข้างหน้าก็ ห้าสิบทับเจ็ดสิบนะครับ ห้าสิบทับเจ็ดสิบ สิบเจ็ด ส่วนด้านหลังเป็นของ วี Rubber นะครับ ห้าสิบทับแปดสิบ อ่าลองขับดูหน่อยว่าเป็นยังไง
แล้วเนมให้พาไปดูไอ้ที่ทำโต๊ะเตียงเนาะ วันนี้มันหยุดมันบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ่านะครับเพิ่มเติมนะครับ เจ้าของบอกว่าใส่เพื่อความแรง และสวย
มันมีกล้องไหม
เอาอะไร ไป
ไม่เดี๋ยวเขาจะจัดการ
อ่าเรียบร้อย จบ เจ้าของรถบอกว่าความแรงนะครับอยู่ที่ปลอกแฮนด์ อยู่ที่ปลอกเร่งถ้าไม่เร่งแรงแค่ไหนมันก็ไม่ไป ใช่ไหมนาย บางคน <laughs> มันสำคัญจนบอกว่าใส่เพิ่มความแรง ความแรงอยู่ตรงนี้แหละ เจ้าของรถบอกอย่างนั้นนะครับ ผมก็เลยว่าตาม เอานะครับ เดินทางปลอดภัยครับ ครับผม เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ